สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ108พันไม้สายใยสู่ชุมชน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตการพึ่งตนเอง จากตำบลที่เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษา โดยตำบลที่เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติตน โดยน้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน การให้ความรู้และสรุปเป็นองค์ความรู้ชุมชน โดยไม่ใช้เงินนำหน้าค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา เพื่อติดตามคนต้นแบบของเราค่ะ ว่ามีวิธีการใช้ชีวิตพอเพียง และการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่น่าสนใจอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่สมศักดิ์วงแก้ว คนต้นแบบการปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะก่อนหน้านี้ค่ะ พี่ทำอะไรมาก่อนคะ
ทำเกษตรเชิงเดี่ยว
เกษตรเชิงเดี่ยว
ครับ
ทำอะไรอะคะ
ทำข้าวโพด
ปลูกข้าวโพด คือปลูกข้าวโพดอย่างเดียวเลย
แล้วก็จะมีถั่ว
ค่ะ
ครับทำถั่วตัวคือทำตามฤดูกาลครับ1 ปีก็จะมีรายได้ อย่างข้าวโพดก็1 ปีมีรายได้1 ครั้ง
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ
เพราะว่าการปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ย มันเป็นของเราทำเองนะครับจะปลอดสารพิษจาก เตี่ยไปหาจากตลาดมานะครับหาจากตลาดก็คือการเกษตรซึ่งเดียวเขาเนี่ยได้เงินมาก็ต้องไปซื้อไปเป็นอาหารอยู่ดี
อืม
นะครับคือการเกษตรซึ่งเดียวนี่มัน มาคิดดูมันเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักดูแล้วมันจะได้การเราทำเองนี่เรารู้นะครับ รู้ว่าการเราทำเนี่ยมีสารพิษบ่มีเพราะที่ตลาดนี่ คุยง่ายแต่ก่อนผมเคยทำกะหล่ำอยู่นะครับเพราะนั้นเราทำเองเนี่ยเอาสารเคมีมาพ่นมันอย่างบ่ใครกล้ามากินแล้วเอาไปขายให้เปิ้นไปกิน
อืม อ
มันก็เหมือนกับืที่เขาบ่ได้ทำแล้วเราไปซื้อของเปิ้นมา
ม ก็จะมีสารเคมีเหมือนกัน
ครับ
เราก็เลยปลูกเอง
ครับปลูกเอง
ประหยัดไม่ต้องซื้อด้วย แล้วก็ปลอดภัยกับสุขภาพเราด้วย
ครับผม
แล้วพี่เข้าร่วมโครงการรักป่าได้ยังไงคะ
ก็เนื่องจาก โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับแนะนำพาไปดูงานศึกษาดูงาน
ค่ะ
ทำกับในเรื่องของ บัญชีครัวเรือน
อืม
นะครับอันนี้จุดหลักเลยจะหู้ ผลท้ายปีมาสรุปได้ว่ารายจ่ายตัวใดนะครับ
อืม
รายจ่ายส่วนใดที่ลดได้ นะครับรายจ่ายส่วนใดที่ลดบ่ได้ก็คือรายจ่ายที่มันจำเป็นครับปลอดสารพิษตัว
อืม อย่างนี้เทียบกับเมื่อก่อนที่ปลูกเชิงเดี่ยวกับเปลี่ยนมาเป็นปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ยค่ะทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยเห็นมันมีข้อแตกต่างกันยังไงไหมคะ
ก็แตกต่างกันเนื่องจากหนึ่งมีเงินที่จะพอเหลือเก็บอยู่
ค่ะ
นะครับเป็นเงินสะสมที่เป็นเงินออม
อืม
นะครับ ก่อนๆเนี่ยคืออยากได้อย่างต้องไปดาวมาไปผ่อนมาก่อนนะครับอันนี้คือจุดหลัก
อืม
นะครับของการไปดาวไปผ่อนมาเดี๋ยวนี้เขาอยากได้อย่างเขาไม่ต้องไปผ่อนหรือว่าผ่อนมากันครับแต่ผ่อนน้อยๆออมเงินไว้อยากได้แล้วก็ เอามาใจได้นะครับ
แล้วปลูกอยู่ปลูกกินของพี่เนี่ยค่ะทำอะไรมั่งคะในพื้นที่
พื้นที่
อืม
วันหนึ่งเอาต้นหอมมากับต้นหอมมาปลูกหาต้นหอมมา
คือในครัวของเราเนี่ยใช้อะไรก็เอานั้นมาปลูก
ครับผม
ในบ้านในพื้นที่ของเราเอง
ครับ
นอกจากปลูกพืชแล้วมีเลี้ยงสัตว์ด้วยไหมคะ
ครับเลี้ยงครับก็มีเลี้ยงปลา
เลี้ยงอะไรคะ เลี้ยงปลา
นะครับเลี้ยงปลาในสระนะครับ
ค่ะ
แล้วไก่
เลี้ยงไก่เป็นไก่อะไรคะ
ครับ เป็นไก่พื้นเมืองครับ
ไก่พื้นเมืองไก่บ้าน
ครับไก่บ้านเพื่อไปเป็นอาหารในการครองชีพ
อืม ค่ะ
นะครับ
เห็นพี่สมศักดิ์พูดถึงการปลูกอยู่ปลูกกินในสวนแล้วนะคะชักอยากเห็นแล้วค่ะว่าในสวนของพี่สมศักดิ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
แรงที่ไม่เคยท้อ ด้วยใจที่ไม่เคยลา รวมพลังเริ่มต้นก้าวมาด้วยความมุ่งหมายเดียวกัน
และนี่นะคะก็คือสวนของพี่สมศักดิ์ค่ะพี่คะสวนนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
ปกติสวนนี่เพิ่งทำมาใน1 ปีครับ
1 ปี
ครับ
แล้วเห็นข้อแตกต่างจากเมื่อก่อนไหมคะ
เห็นข้อแตกต่างครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็เห็นข้อแตกต่างก็เกี่ยวกับเรื่องการปลูกนะครับมัน
อืม
คือทุกอย่างมันเป็นอาหารหมดครับตัวนี้กับแม่น ตัวนี้แม่นแล้ว
อะไรนี่อะไรคะ
เขาเรียกส้มกุ้งครับ
ส้มกุ้งก็คือใบมันจะเปรี้ยวๆ
ครับ ครับ
108 พันไม้ สายใยสู่ชุมชน ใจที่มี
กินได้
คุณผู้ชมคะนี่มะเขือเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะอันนี้เขาเรียกว่ามะเขืออะไรคะ
มะเขือเล็กเนาะแต่
มะเขือเล็ก
จะมีรสชาติขม ครับ
อืม
ซ้ำอันนี้คือเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เป็นอาหารตัว
เป็นสมุนไพรด้วยมีสรรพคุณยังไงคะ
ขม สรรพคุณก็คือ รักษา โรคชีวนะอะไรทุกอย่างในร่างกายเนาะคือความขมเนี่ยอาจจะเป็นการช่วยเหลือ
อืม
ในร่างกาย
อ๋อกินแล้วบำรุงร่างกายสามารถรักษาได้หลายโรคเลย
ครับ ครับ
มะเขือลูกเล็ก
อย่างคำโบราณมันว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเนี่ย
ๆอืม
ก้าวไปพร้อมกัน ด้วยแรงรักแห่งสายใย 108พันไม้ สายใยสู่ชุมชน108พันใจ ก้าวไป
พี่คะแล้วนี่ต้นอะไรอะคะ
ภาษาพื้นบ้านเขาเรียกต้นผักหวานนะครับ
ต้นผักหวาน
ผักหวานบ้าน
เราใช้ส่วนไหนทานได้คะ
ตัวนี้ครับ ตัวยอด
ยอดอ่อน
เอาแกง เอากินกับน้ำพริก
ค่ะ
เอาลวก เอาพัด ได้ทุกอย่างครับ
และนี่นะคะก็คือบ่อปลาของพี่สมศักดิ์ค่ะ พี่คะบ่อปลานี้นี่เลี้ยงปลาอะไรบ้างคะ
มีปลาดุกครับแล้วก็ปลานิล
ปลาดุก ปลานิล
ปลาไหน ครับ
แล้วให้อาหารยังไงอะคะ
ให้อาหารเป็นอาหารเม็ดนะครับ
108พันไม้ สายใยสู่ชุมชน108พันไม้ สายใยสู่ชุมชน กับใจที่มีเกินร้อย กับแรงที่มีเกินล้านชุมชนเข้มแข็ง
และนี่ก็คือไก่ที่พี่สมศักดิ์เลี้ยงไว้ค่ะ อันนี้เป็นไก่พันธุ์อะไรคะ
คงเป็นพันธุ์พื้นเมืองครับ
ไก่พันธุ์พื้นเมือง
ครับ พื้นเมืองเรื่องไป
คือเลี้ยงได้ไข่เลี้ยงได้เนื้อ
มันแบบ ผสมผสานกันครับมันไก่ผสมกับไก่เมืองนะครับ
แค่อยากให้อยู่ตรงนี้ แค่อยากให้ต่อเติมฝัน จับมือประคองก้าวไปพร้อมกัน ด้วยแรงรักแห่งสายใย
หลังจากที่ได้ไปเดินดูสวนปลูกอยู่ปลูกกินของพี่สมศักดิ์แล้วนะคะ เป็นการปลูกแบบปลอดสารพิษ มีการเลี้ยงปลาแล้วเลี้ยงไก่ด้วย พี่คิดว่าชีวิตของพี่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
คือเปลี่ยนแปลงในการเกษตรทรงเดียวแล้วก็มาทำสวนครัว
ค่ะ
คือมาทำแบบ ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะก็ชีวิตก็ดีขึ้นมานะครับ
ค่ะ
การปลูกอยู่ปลูกกินในชีวิตในส่วนที่บ่ได้ซื้อก็สามารถลดลงได้มีเงินออมนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของทำบัญชีครัวเรือนมันก็มาคล้องจองกันทุกอย่างนะครับเรื่องสุขภาพมัน เชื่อมโยงกันหมด นะครับอันนี้คือ จุดแรกที่ได้มา
ค่ะ
นะครับ
แล้วทุกวันนี้พี่คิดว่าพี่มีความพอเพียงหรือยังคะ
ก็คือความพอเพียงหนึ่งต้อง ลดหนี้ได้ละ
ค่ะ
นะครับหนี้สินมันก็บ่มีเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็ บอกตามกระแสในสังคมนิยมต่างๆนะครับสื่อต่างๆเนี่ย ชักชวนให้สิ่งของใหม่ๆมายั่วยุนะครับก็อย่าไปหลงไหลนะครับค่าความกิเลสค่าสิ่งตัณหาออก จากตัวนะครับนี่คือ
ค่ะ
ในการประยุกต์ใจของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เรื่องการของปลูกอยู่ปลูกกิน
ค่ะ
ครับ
และนี่นะคะก็คือความพอเพียงด้วยการปลูกอยู่ปลูกกินของพี่สมศักดิ์นะคะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์วงแก้วนะคะ คนต้นแบบการปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และในช่วงหน้านะคะ เราจะไปติดตามคนต้นแบบในด้านไหน ติดตามชมได้ในช่วงต่อไปค่ะ
108พันไม้ สายใย สู่ชุมชน108พันไม้